ครับผมบัดนี้ก็มาถึงบ้านกันเรียบร้อยนะครับเนาะนะครับได้เวลา ทำกับข้าวกินข้าวก่อนกลับบ้านครับผมนะครับทานข้าว ตอนนี้ก็ประมาณ สามโมงสองโมงสามโมงกว่าๆนะครับทานข้าวได้ก็กลับบ้านแล้ว จุดมุ่งหมาย อ้อมน้อยโอ้ยหนุ่มนัดแก่เสือใส่ได้พี่น้อง หลังจากที่ไปลงน้ำมาแต่ เช้าๆนะครับ ก็กินข้าวกินน้ำก่อนครับพี่น้องก่อนกลับบ้านนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ อ้อมน้อยนะครับบ่าวแดงกำลังจัดสรรเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกับข้าวก่อน ครับ ครับผมกันมาหาใช่มากกับบ่ยากนะครับ เรื่องกอกกอกกุ้งกุ้งนะครับมีแต่ตัวบิ๊กบิ๊กคือเก่าครับพี่น้อง มาหาเสียฟาร์มกุ้งแล้วก็ไปกินกุ้งซะก่อนครับพี่น้องก่อนกลับบ้านครับพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่พูดเลยนมนัดจัดสรรไปแล้วพี่น้อง อืมแต่แสบครับมาครับกินน้ำกันครับผมก่อนกลับบ้านนะครับป้าไม้จัดสรรมาให้นะครับเนาะ ครับผมบนซ่อนของแห่งบ้านป้าไม้ครับผม เห็นหอยอยู่นี่ว่าอย่างนะครับนี่มีแต่ปลาทั้งนั้นนะครับ มีแต่ปลาประเทศแห้งไว้นะครับ พวกปลาช่อนปลาอะไรต่างๆนะครับเบิ่งพี่น้องโอ้ยสุดยอดปลาบ้านป่าไม้ เพิ่นลือบ่อแต่ละเทื่อนี่มีทางกินปลานี่พี่น้องเนี่ย นี่ ปลาแห้งสุพรรณบุรีนะครับป่าไม้ประเทศหอยไว้นะครับ เป็นตอนซ่อนบ่พี่น้อง แต่ตัวใหญ่ๆบิ๊กๆทั้งนั้นเลย สุดยอดนะครับปลาแห้งนะครับ อ่ามาพี่น้องมาได้เวลาทำกับข้าวกับน้ำกินข้าวกินน้ำน้ำกันแล้ว นะครับโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆด้วย นะพี่น้องมา จัดสรรก่อนมุมกันนะโอ้โห มาหาเสียบ่อกุ้งตัวกินกุ้งแซ่บๆนะพี่น้องเนาะ จวบเนี่ยมาพี่น้องมา กุ้งตัวบิ๊กๆนะครับ หลังจากที่ขึ้นมาน้ำ จัดสรรไปวิชัยพาเพลินนั่นครับผม ตั้งหน้าตั้งตาไปมุมไข่มุมมันเลยพี่น้อง เสียฟาร์มกุ้งสุพรรณบุรีเพิ่นหนึ่งมาให้นะครับป่าไม้หนุ่มนัดแก่เสือใส่เลยครับมื้อเช้ากินข้าวนะครับเนาะ มากินด้วยกันครับผมอุ้ย หนึ่งกุ้งตัวใหญ่ๆบิ๊กๆนะกินให้พี่น้องอยากนำพี่น้อง แซ่บๆนัวๆหุ่นป่าไม้นะครับเจ้าของสถานที่เจ้าของบ้านนะครับเพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวสู่กินเทิงหนึ่งกุ้งเทิงต้มปลามานี่ หลายหลากมากมายครับผมเรื่องเมนูของเฮาโอเคครับผม มา ว้านพี่จักรเพิ่นโชว์แล้วพี่จักรลุยเลยอือหือบิ๊กๆเลยพี่น้องอื้อหือ แซ่บของนัว นี่หลังจากไปลงหนองงมหอยมาเรียบร้อยมากินข้าวแล้วครับก่อนกลับบ้านครับพี่น้องมาเบิ่งเมนูของเฮาบัดนี้พุ่นน่ะ โอเคครับ หนุ่มนัดกำลังปรุงส้มปลาน้อยนะครับเนาะ ส้มปลาน้อยส้มปลาน้อยก็มีเมนูแซ่บเมนูนัวมาครับผมกินข้าวน้ำกันครับผมตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศประมาณ สองสามโมงนะครับหลังจากงมหอยมาแล้วนะครับปลากับ ลงมือเช้านี่บ่ใครหมานปานใดครับพี่น้อง ก็ไปผักไปงมหอย ครับเนาะ อ่ากินข้าวด้วยกันครับ แซ่บๆนัวๆ นี่ เอาไปจักลุย ปุ่นนุ่มนัด มือ เนื้อกุ้งแข็งๆพี่น้องท่าน กุ้งแข็งๆกุ้งแข็งๆ ครับเนาะโอเคครับบรรยากาศ ตอนเช้าๆเบิ่งพี่น้องเบิ่งภาพรวม สามมุมสามมุมเอาพี่จักน้ำบักตูมลงไป หน้าแดงโอ้โหเบาแดงก็ได้พูดอ่ะ อืมเอาคักๆเลยนะครับก่อนกลับบ้านครับผม จุดมุ่งหมาย สู่พุ่นละ นี่ เห็นบ่อืม นะครับผมกินข้าวด้วยกันครับผม ต้มปลาหนึ่งกุ้ง ไม่ใช่ปลาเปิ้น ปลาจักนุ่มนัดนะครับเบาแดงนะครับป้าไม้เจ้าของบ้านนะครับเพิ่น กะบ่กินน้ำปลาเพิ่นกินแล้วมื้อเช้าว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเอาพากันลูกๆหลานกินรถว่าซั่น ก่อนสิกลับบ้านนะครับจัดสรรกันไปเลยนะเพิ่นว่าโอเคครับนะ หนึ่งกุ้งแซ่บๆ ต้มปลา เจียวบอง นะครับปุ่นเจ้าของบ้านเพิ่น <laughs> นั่งหลังถอยหลังซ้ำถ่ายอยู่ ครับผมเป็นประมาณครับ เสียฟาร์มกุ้งสุพรรณบุรีได้นี่เพิ่นนะ กำลังเฮ็ดข้าวคอบแคบสู้กินนะครับปฏิย่างข้าวโป่ง สู้กินนะครับ ป่าไม้ ชายหมักชายหมักเป็น ท่านได้ตื่นบ่นะครับ ไปอยู่บ้านแฟนเพิ่นนะครับป่า ชายหมักนะครับเนาะ ป้าหมายชายมาร์คนะครับ อ่ะกินข้าวข้าวย่ามครับผม ปวดมะม่วงเพิ่นกันเนี่ยธรรมชาติขนาดเลย มะม่วงมะม่วง บรรยากาศตอนสายๆยังน้อยก็เกือบสามโมงเลยแหละครับผมยังน้อย เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเตรียมของกลับบ้านเนี่ยนะครับ มุ่งสู่พระนครแล้วนะครับ จากสุพรรณถึงอ้อมน้อยนะครับ ก็ไม่ว่าไกลไปไหนนะครับพอไปพ่อมาอยู่ขี่รถลัดไปเส้นนี่แหละ แป๊บเดียว นะครับเนาะอ่ะกินข้าวกินน้ำครับผมแซ่บๆนัวๆ คั่วดิมปลาใหญ่มาสุพรรณบุรีนะครับหนึ่งกุ้ง จิ้มรสเด็ดนะครับแล้วก็ต้มปลาครับพี่น้อง มาครับบรรยากาศก็ง่ายนะครับผม หนึ่งกุ้งบ้าวแดงพูดนะ มาแดงแซ่บป่ะโอ้น่ะพี่จักก็ได้บูกับของเขากับ หมักไหม้หลายอย่างครับพี่น้องหนึ่งปลาปิ้งปลาทอดปลาต้มปลา กุ้ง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  จากเบาแดงนะครับผมโอเคครับผมกินหอมแล้วก่อนโอเคครับจดจดมันหมานเจอกันทริปหน้าครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับเดินทางมาสุพรรณบุรี บ้านป้าหมายชายมักขอบคุณนะครับเจ้าสำหรับเจ้าของสถานที่นะครับขอบคุณหลายๆอย่าง อ่ะกินข้าวก็ครับผม จดจวดเดี๋ยวจะเจอกันที่อ้อมน้อย อีกรอบหนึ่งโอเคครับ นะครับกินข้าวเรียบเรียบร้อยก่อน อ่ะพี่น้องมา เจอกันที่พอดีรอบหนึ่งนะครับเนาะให้กินข้าวกินน้ำเตรียมตัวกันจะ กลับบ้านก่อนนะครับ ห่อนคักนะครับกันห่อนก็ลงอาบน้ำด้วยพี่น้องเด้อ โอเคครับผมจวดๆครับผม ทีมงานสายจวดของเรา นี่มาพี่น้องอืมต้มปลาสดร้อนๆสมๆร้อนๆ โอ้โห สุดยอดพี่น้องเลย นี่จัดไป เสียบของนัว ว้าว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 นะครับเนาะ นี่ ว้ายครับใหญ่ๆเลยตัวโตเลยพี่น้องอะไรนุ่มนัดเบ้าแดงพี่จักอ่ะโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เจ้าของสถานที่ป้าหมายใจมาร์กนะครับสวัสดีครับ ครับผมมาเอาเสียบเสียบนัวๆเสียบจวดเสียบเสียบนะครับ ก่อนกลับบ้านพูดต้มปลาครับพี่น้องนี่ ต้มปลา ปุ๊บปุ๊บสดคำใหญ่ๆนะครับปลาที่หามาได้มื้อเช้าเลยนะครับพี่น้อง ปลาไม้เป็นต้มกินแซ่บๆนะครับกับหนึ่งกุ้งกับเจียวบอง ทอดปลานะครับหลายๆอย่างครับผมเออก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ สำหรับป้าหมายใช่มากนะครับ บ้านเป็นกับข้าวสู่กินนะครับหมองไผ่ของพักพิงนะครับเนาะ ทางวันหน้า ก็มีโอกาสจะได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นอีกสักรอบหนึ่งนะครับเนาะกับทีมงานของเฮานะครับ แต่ลูกๆหลานๆเพิ่นไงพุ่นละบ่าวแดงนุ่มนัดพุ่นละไปจักนะครับผมกับใส่แอมเปียก็จะเอาซื้อดอกนะครับผมมาครับผมกินข้าวน้องกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เจ้าของสถานที่นะครับป้าหมายชัยมากนะครับ แล้วก็อยู่ดีมีแห้งอ่ะกินกุ้งอีกคำใหญ่ๆจักคำก่อน ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องกุ้งเพิ่นนะครับ นะเสียฟาร์มกุ้งขันมาหาเพิ่นแต่ว่าผิดพลาดดอกเรื่องกินกอกกินกุ้งครับพี่น้อง เรื่องกอกเรื่องกุ้งบ่ผิดพลาดนะครับ ให้ปิดท้ายรายการ แต่ว่าปูปลาหน้าน้ำนั่น อยากได้หาพากันหาโลดว่าซั่นแต่ว่าจะไป ลงที่เพิ่นนะครับให้ลงหมองคล้องหมองหาเพิ่นบอกเลยนะครับอยากได้เอาไปโลดหาไปโลดปลานั่นเบิดว่าแต่ละว่า นะครับ แล้วพอเขตนี้เขาเจ้าเรียกกุ้งกัน เพราะเป็นอาชีพหลักเขาคือทำบ่อกุ้งกันนะครับนะครับเป็นหนองเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับสวนผักสวนอะไรอย่างเงี้ยมาครับผมกินข้าวนะครับ ก็ทริปนี้ก็ขอขอขอบคุณนะครับ ท่านที่ติดตามชมนะครับวิชาพาเพลินนะครับบริโลกทิปดนนะครับเนาะ ขอบคุณ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับวิชาพาเพลิน กับทีมงานนะครับสายผ้าจวดสายแคมปิ้งนะครับเนาะทีนี้เดินทางกลับบ้านแล้วครับผมกินข้าวเสร็จแล้วนี่การสิกลับบ้านกันแล้ว นะครับ ครับผมนัดวิชาพาเพลินพี่จักรเบาแดงนะครับผมโอเคครับผมกินหอมแล้วก่อนโอเคครับจวดๆมันๆเจอกัน ได้ปะ